นี่ ทิวลิปกำลังกินอาหารแมวเลียผสมกับ ยานะคะ แม่เหนือ
ยาเม็ดแต่บดป่น
ยาเม็ดบดให้ละเอียดแล้วก็ จิ้ม
จิ้ม จิ้มอาหารให้กิน
จิ้มจิ้มแล้วก็ให้ให้กินค่ะ กินอยู่ค่ะ น้องกินดีค่ะ อันนี้ ไม่ต้อง ไปตัดใหม่นะคะเพราะว่าคุณหมอก็เลยเย็บเป็นไหมละลายมาให้ค่ะใช้ไหมละลายเย็บค่ะ
ใช้ไหมละลาย
ก็ เดี๋ยวครบ กำหนดก็คือเอาลำโพงออกก็ไม่ไม่ต้องไป ตัดใหม่อีกนะคะก็สะดวกดีค่ะนี่น้องกำลังกำลังรอค่ะรอ เนี่ยน้องกินอย่างดีเลย พี่ พี่ทิวลิปไป คนเดียวเนาะเอาไปตัวเดียวเนาะไปทำหมันตัวเดียว เดี๋ยวรถโรงพยาบาลก็มาส่ง ตอนนี้กำลังกินยาอยู่ค่ะ โยรอกี่วันพี่ที่จะเอาลำโพงออกได้
ก็ ไม่ จำไม่ได้แล้วแต่มันก็เห็นก็อยู่ในนี้เขาก็สบายดีก็เลยให้เขาอยู่ไปก่อน
เนาะ
<laughs>
<laughs> กำลังกินนะคะ
เขาจะได้คุ้นเคยอยู่ได้ทั้งข้างนอกและในบ้าน
ใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาอยู่ข้างนอกตลอดค่ะ
ใช่
ไม่เคยอยู่กรงค่ะ
แล้วเขาก็พอจับเขาจะเอาไปทำหมันเขาก็ตื่น เขาก็ตื่นกรงตื่นอะไร
ใช่
เขาก็ออกอาการที่ว่า จะไม่อยู่
ตื่นมาก คือไม่เคยอยู่ที่แคบที่
ใช่เคยใช้ชีวิตอิสระ
ที่ถูกกักขังพูดง่ายๆค่ะ
ก็เคยอยู่
เขาก็เลยแบบโอ้โหกระโจนวันแรกนี่หวิวไปเลยวันที่สองต้องใช้กรงใหญ่ต้องยืมของเอ่อบ้าน
อิสระ
พี่โม กับพี่น้ำชาเขา ให้ทิวลิป ไป ทำหมันนะคะ
เขาไม่อิ่มหรอกแต่ว่าก็ให้เขากินมื้อละซอง
โอ้นี่ นี่ยาหมดหรือยังคะ
ยานั้นยัง ยังไม่หมดยาที่หมอให้มานะ
เออไม่ใช่วันนี้วันนี้ครบยังครบแล้ว
วันนี้ครบแล้ว
โอ้ครบแล้ว
ก็ต้องรอตอนเย็นนู่น
ต้องเย็นกินเช้าเย็นค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
เช้าเย็นค่ะ
มันหล่นกินได้ไหม
อืม
เดี๋ยวเกลี้ยงเลย
น่าจะอยู่ได้ค่ะถ้าอยู่บ้านเพราะว่าเขาก็อยู่ตั้งแต่วันมาแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่เขารู้สึกคุ้นเคยขึ้นในการถูกกักขัง
เขา ใช่ใช่
คือไม่ใช่กักขังเพียงแต่ว่า
อยู่บ้านอย่างนี้ไงแบบอยู่บ้านแบบนี้เขามาเขาเขาอยู่ข้างนอกมาตลอดค่ะไอ้ที่เขาตื่นก็คือแบบเขาไม่เคยอยู่ไอ้ที่
เขาไม่เคยอยู่ในบ้านเลย แล้วปล่อยให้เขาอยู่อิสระ เขาไม่เคย
คับแคบอย่างนั้นเนาะใส่แบบนั้นเขาก็อาจจะคิดว่าโอ้ไปไหนก็ไม่แน่ใจ
ใช่ เขาไม่ชิน เขากลัวมาก
เออนั่นแหละ
เขามีอาการตื่นแล้วก็กลัวมาก
ใช่ ก็เลย
เขาจะได้
กระโดด
รู้จักใช้ชีวิตได้สองอย่าง
ใช่
ทั้งข้างนอกแล้วก็ในบ้าน
ใช่
หมดแล้วเลย
โอเค
กินจนเกลี้ยง
กินเกลี้ยงแล้วค่ะ
<laughs> หมดแล้ว
เออแค่นี้ก่อนนะคะ
หมดแล้วลูก
สวัสดีค่ะ
หมดหมดหมด
พาดูน้องทิวลิป
อ่ะอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
นี่
อ่า
เออเลียกับมือแม่ก็เลียนะ แต่เขาชินกับแม่เนอะเหมือนอย่างที่แม่นีพูดอะ
<laughs> นี่ถ้าไม่ใช่อาหารแมวเลียนี่เขาก็นี่นี่เขาไม่สนใจอะไรแล้วเขาต้องการกิน
อืมใช่ ถ้าไม่ใช่อาหารแมวเลียไม่ให้แม่นีถ่ายนะ
ใช่
เพราะว่าเขาไม่ชินกับแม่นี
นี่เขามีแต่
อันนี้อาหารแมวเลียเท่านั้นที่ทำให้ถ่ายได้ค่ะ
ใช่ เขาไม่สนใจเขาจะกินอย่างเดียว
ใช่
หมดแล้วค่ะ
โอ้หมดแล
หมดแล้วลูกหมดแล้วลูกเย็น
้ว โอเค
ค่อยกินใหม่อีก
วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
ยังมียามีอาหารเอาไว้ให้กินอีก
สวัสดีค่ะ
หมดแล้ว